อ่ะก็สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกท่านด้วยในวันนี้ผมชมพูจังนะครับวันนี้เราก็อยู่ใน u t u b e นะครับไม่ได้อยู่ในเกมอะไรตอนนี้ผมก็จะมาดู cs ส2นะครับตื่นเต้นมาก c o 2มานะเป็นการอัปเดตของเซตเซตโกแบบครั้งยิ่งใหญ่อะไรประมาณนั้นครับไม่ได้อัปเดตมาแบบไม่ได้อัปเดตแบบใหญ่ใหญ่เงี้ยมานานนะครับนี้ก็จะเป็น cs สก็จะปรับปรุงอะไรต่างๆนะครับน่าจะเปลี่ยนซอฟต์แอนจินนะครับ With over 20 years of history, maps are a fundamental pillar of Counter-Strike. Counter -strike. And in Counter-Strike 2, maps are getting a new look, but don't worry, you can still bring along your countless hours honing strategies and อันาเงี้ยน่าจะแบบเก,ก่านะเมื่อกี้โอ้นี่ใหม่ครับตานดัดสตูนะครับนี่ดูมันดูสว่างขึ้นกว่าเดิมนะดูแบบมองศัตรงูง่ายวนะีนี่พาเลทยังสวยมีสะท้อนแสงด้วย อันนี้นุ่งนะฮะดูสวยกับเดิมเยอะเลยอะแบบเยอะมากเขาน่าจะปรับพวกแสงอะไรต่างๆนะครับอันนี้อาจจะด่านเก่าเลยครับด่านสมัย Half-Life เลยเฮ้ย Half-Life ปะไม่แน่ใจแต่แต่ผมรู้จักแบบนั้นมันเก่าอะ อยากเล่นแล้วครับอันนี้เมื่อกี้โอเปาร์ดอันนี้แอเซนนะฮะอันนี้อย่างนี่เฮ้ยสวยจัดเนี่ยเนี่ยไอไอตรงแมปมีกรอบด้วยนะฮะอุ้ยเอ้าเฮ้ยช็อตช็อตช็อตเมื่อกี้มีอันนี้ด้วยช็อตเมื่อกี้มันไปมันไปกระจายเลยนี่กระจายทั่วตัว ไฟอย่างสวยมีคอตเตอร์ไซด์ทูมาซัมเมอร์ะฮะประมาณมีนามิถุนาเนี่ยมกระลาเฮ้ยเตือนแล้วมกระลาว่ามีนาเมษาอืมประมาณเมษาครับมิถุนาอะไรผมผมมั่วโอเคเหมือนมีคลิปนะสมุกนี่เฮ้ยเหมือนสี่ตํสี่โมกตํารวจเปลี่ยนนะฮะให้มันดูมึนๆขึ้นหรือเปล่า เฮ้ยเห,เหมือนเอไอไลน์ตรงนี้ปกติมันจะเป็นเส้นเฉยชนะเฮ้ยนี่เหมือนฟองน้ำเลยฮะแต่ผมว่ามันสมงศได้ได้ได้อันนี้ก็เดิมนะแบบมองไม่เห็นอนะดูเหมือนเป็นควันแบบจริงๆนะระดับ 3D เอ้าเป็นช่องอย่างนีเ้เลยคือมันแบบไปตามช่องนะฮะ เฮ้ยยิงมีนี่หน่ยิงมีรูอ๋อคือเป็นระเบิดควันแบบจริงๆเลยฮะโดนแรงระเบิดแล้วแล้วก็แบบควันหายแล้วก็กลับมาอีกรอบแบบอ๋ออย่างเท่อ่ะยิงแล้วเป็นรูเลยฮะทีนี้สไตล์การเล่นใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นนะฮะแบบปลาสโมกปลาเนสแล้วก็ยิงต่อโอเคเขาจะไซด์ทู The <laughs> game is known for its visual and satisfying gunplay. Now firing a weapon looks pretty simple. You click your mouse, your character shoots, your target takes damage. But there's a lot more happening behind the scenes. In previous versions of Counter Strike, the game only evaluated moving and shooting in discrete time intervals, or ticks. And time between those ticks didn't exist. For the most part, the experience was seamless. But sometimes those milliseconds between click and tick could be the difference between landing or missing your shot. That's why with Counter Strike 2, we're introducing sub-tick. Now the tick rate no longer matters for the shooting. The so server will know the exact moment, the is the Jump your jump or peak your peak. And the server will calculate your ดูสุนหนักขึ้นยังไงไม่ดูนะสารผมะ่ะอ่าอันนี้กลับมาตอนไทยหมดเแล้วนี่ฮะเหมือน,นมีโปรไฟล์มาใหม่โปรไฟล์พวกนี้น่าจะเลือกแต่งได้นะโปรไฟล์ CS แล้วก็มีอะไรเปลี่ยนบ้างเอาเงินเงินจากตรงนี้ย้ายไปอยู่้ายล่างนะะกระสุนจะขอล่างมันหยุดตรงนี้แต่เราน่าจะปรับแต่งเองได้นะใช่ถ้าเปิดเออถ้าแบบให้เล่นดีน่าจะปรับเองได้แต่นี่คืออะไร มันเหมือนการ์ดเลยนะฮะเหมือนแบบเรายิงได้ต okay, ัวหนึ่งอะไรเงี้ยน่ะนี่ออฟดูหนักกว่าเดิมฮะสวยกว่าเดิมด้วยดูแบบเนียนๆอ่ะเฮียสวยๆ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 สวยน่าเรนมากฮะโอเคเดี๋ยวเกมมาวันไหนเดี๋ยวอัดคลิปลงเลยชาวชาวก็ทำเหมือนกันนะฮะนี่มาถึงแล้วต้องต้องมาแล้วยุคเซตโก ต้องกลับมาใหม่โอเคสัสดีิ์นี้ก็ไม่มีอะไรมาครับมาเล็กดูพวกเ g ียโกสองเฉยๆนะครับโอเคถ้าเกมมาวันไหนก็เดี๋ยวอดิลดปลงนะครับสัปนี้ก็บา,บายครับสวัสดีครับอยากเล่นแล้วเสียส